อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 27 ตุลาคม 2023 มาถึงคิว EPL แล้วครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ หลังจากจบยูโรปากับถ้วย UCL ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเรียบร้อยแล้วฮะมานัดที่ 10 ของ EPL ประจำสัปดาห์เนี่ยครับประจำสัปดาห์ 28 29 ตุลาคมส่งท้าย เดือนตุลาคมนะเดี๋ยวเรามาดูว่า อันดับจะเปลี่ยนไหมหลังจาก นัดที่ 10ตอน เดี๋ยวคู่แรกก็ มือแรกนะครับคริสตัลพาเลซต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ ตามด้วยเชลซีเบรนท์ฟอร์ดอาร์เซนอลเชฟฟิลด์บอร์นมัธเบิร์นลีย์วูฟแฮมตันนิวคาสเซิลคู่ดึก พอมาวันอาทิตย์ก็เวสต์แฮมต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันไบรตันเจอฟูแล่มแอสตันเจอลูตันลิเวอร์พูลเจอนอตติงแฮมแล้วก็ศึกดาร์บี้แมตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเมืองแมนเชสเตอร์เนาะ ลองดูว่าการเปลี่ยนแปลง จะมีขึ้นไหมตามตารางนะครับ ตอนนี้ก็ ยังเป็นสเปอร์นะครับ 23 แต้มนะครับ ก็ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตารางเรามาดูตารางกันว่า อันดับจะเปลี่ยนไหมหลังจากนัดที่ 10 ผ่านไปนะครับ ก็กำลังเขาเรียกว่าเขาเคี่ยวขับเคี่ยวขับเคี่ยวกันอย่างสูสีดูดีดูดีดูดีเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยว ติดกระดิ่งไว้ด้วยครับคลิปผมในคลิปต่อเนื่อง คลิปต่อเนื่อง เนี่ยวิดีโอกำลังรันไปนะครับ ก็มาดูตารางครับดูตารางเนี่ยครับล่าสุดก็ 9 แต้มก็สเปอร์แมนซิอาร์เซนอลกำลังขับเคี่ยวกันอยู่น่าสนใจเลยก็ตามด้วยลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่านะครับ ก็1-5นะครับไป UCL ในฤดูกาลหน้า 1-5 ก็ ตอนนี้ก็กำลังขับเคี่ยวกันน่าดูนะครับเชลซีแมนยูอยู่กลางตารางอยู่นะครับ แต่แมนยูเนี่ยขยับมาเยอะละขยับมาเยอะละ ก็เบิร์นลี่บอร์นมัธเชฟฟิลด์ยังอยู่ท้ายตารางนะครับอ้าวสวัสดีครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ